พ่อเมืองอุบลและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีมอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัย ม.อุบลโชว์ผลงานวิจัยผลิตมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์สู่ตลาดพรีเมียม ประชาชนร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโณรับโชควันเสาร์ห้า นิทรรศการเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรเฉลิมฉลองจังหวัดยโสธร สะออน ห้าสิบ ปีศรียโสธร ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ฉันหนวลเนื้อแก้ว ฉันไม่ใช่คนที่ใช่ของใครทั้งนั้น พวกคุณคิดไปเองทั้งหมด
นี่อะไร ส่องหนังชะมัดเลย
คุณมันขี้เก๊กแล้วก็น่ารำคาญด้วย
อย่าเป็นอะไรไปเลยนะกิรินอยู่บนโลกใบเดียวกับฉันก่อนนะ
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อยที่แล้วมา
รับปากกับผม ว่าคุณจะไม่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเหมือนเมื่อวันก่อน
เธอรัก เปล่า เธอหากเธอคิดอยู่เหมือนกันช่วยบอก
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ รายงานสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยเหลือการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบลจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย ผู้ป่วยยืนยัน พี ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย ผู้ป่วย เอ ที เค ที่รักษา หกสิบหก ราย ติดเชื้อในพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ต่างจังหวัด สิบ ราย ผู้ป่วยละลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยสะสม เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย เสียชีวิต สิบหก ราย รายใหม่ หนึ่ง รายรักษาหาย เจ็ดพันแปดร้อยสิบหก ราย รายใหม่ สองร้อยเก้า ราย กำลังรักษา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สิบ ราย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ พ่อเมืองอุบลราชธานี และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี มอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบเงินสดจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท และนางสลิสาพิรมรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี มอบข้าวสารอาหารแห้งผ้าห่ม และผ้าเช็ดตัวเพื่อช่วยเหลือครอบครัว นายประทีปใจบุญอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่ชุมชนท่าบงมั่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำมูลล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนท่าบงมั่ง และชุมชนลุ่มต่ำริมฝั่งแม่น้ำมูล เนื่องจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชัน เมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยมีนายมนต์สง่าลีลาสง่างาม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดอุบลราชธานี พันเอกวิชิตมักการุณ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดอุบลราชธานีผู้แทนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนนายอำเภอวารินชำราบ และรองนายกเทศบาลเมืองวารินชำราบ ร่วมมอบเงินและสิ่งของในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโชว์ผลงานวิจัยเปิดกิจกรรม Friday ถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ โรงเรือนคุณภาพสูงสู่ตลาดพรีเมียมในจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดกิจกรรม Friday มะเขือเทศภายใต้โครงการวิจัยการปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ในโรงเรือนที่มีคุณภาพสูงสำหรับตลาดพรีเมียมในจังหวัดอุบลราชธานี ณ ฟาร์มมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยมีนายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีกล่าวต้อนรับ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชวลิตถิ่นวงศ์พิทักษ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรม และบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ และสร้างอาชีพใหม่ในการเพิ่มมูลค่าผลิตผลและคุณภาพการผลิตมะเขือเทศเชอรี่ ให้แก่เกษตรกรเครือข่าย และเพื่อเป็นการยกระดับการผลิตและการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ผลิตมะเขือเทศเชอรี่ ในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้พัฒนาองค์ความรู้ด้านสายพันธุ์ กระบวนการผลิตและการแปรรูปมะเขือเทศเชอรี่ จนสามารถสร้างเป็นชุดองค์ความรู้ พร้อมใช้สำหรับเกษตรกร ตลอดจนถ่ายทอดเทคโนโลยีองค์ความรู้ และฝึกอบรมจนสามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่เกษตรกรได้อย่างเป็นรูปธรรม สำหรับกิจกรรมภายในงานกำหนดให้มีการแข่งขันผลผลิตมะเขือเทศเชอรี่จากเกษตรกร การจัดแสดงผลงานนักวิจัย และผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร ชมโรงเรือนและการตัดมะเขือเทศเชอรี่ในโรงเรือนฟาร์มมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พร้อมทั้งชิมมะเขือเทศเชอรี่สดๆจากโรงเรือน ชมผลิตภัณฑ์ต้นแบบแปรรูปมะเขือเทศ และชมผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรในโครงการจากนั้นเป็นการเสวนาในหัวข้อตัวแบบเชิงธุรกิจมะเขือเทศเชอรี่เกรดพรีเมียม อุบลราชธานี โดยดอกเตอร์ทวีศักดิ์วิยะชัย นักวิชาการเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญทรงเอกพงศ์ผู้เชี่ยวชาญการปรับปรุงพันธุ์มะเขือเทศเชอรี่ นายสามัคคีนิคมรัก นวัตกรชาวบ้านผู้ประกอบการ และเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดผลผลิตมะเขือเทศเชอรี่ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นางกาญจนา ดำพัทิก และนายนพฤทธิ์มีดี ตัวแทนเกษตรกร ให้เกียรติร่วมวงเสวนาในครั้งนี้ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการเพาะปลูก และการเพิ่มผลผลิตมะเขือเทศเชอรี่ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกรต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทิน พรหมโชติ อาจารย์ประจำภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และหัวหน้าโครงการวิจัยกล่าวว่าสำหรับโครงการวิจัยการปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมะเขือเทศเชอรี่ ในโรงเรือนที่มีคุณภาพสูง สำหรับตลาดพรีเมียมในจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้แผนการดำเนินงาน หนึ่ง ปี ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเริ่มจากการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการผลิตมะเขือเทศเชอรี่คุณภาพให้แก่เกษตรกรที่สนใจจำนวน เจ็ดสิบ คน ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดอบรมในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ และได้วางแผนการอบรมการเพิ่มมูลค่ามะเขือเทศเชอรี่แปรรูปให้แก่เกษตร เครือข่ายและผู้ที่สนใจ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้เพื่อเป็นการสร้างเครือข่าย ซึ่งมีเกษตรกรที่สนใจแจ้งความประสงค์เข้าร่วมเป็นเครือข่าย สิบหก ราย จากอำเภอเมืองอุบลราชธานี หก ราย อำเภอวารินชำราบ สี่ ราย อำเภอเคืองใน หนึ่ง ราย อำเภอม่วง สามสิบ หนึ่ง ราย อำเภอเดชอุดมจำนวน หนึ่ง ราย อำเภอตระการพืชผล หนึ่ง ราย อำเภอสว่างวีระวงศ์ หนึ่ง ราย และอำเภอสิรินธร หนึ่ง ราย พร้อมทั้งกำกับติดตามให้คำแนะนำด้านการดูแลรักษามะเขือเทศเชอรี่ให้แก่เกษตรกรในโครงการเพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการปลูกมะเขือเทศให้ได้คุณภาพตามต้องการ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นการนำผลงานดำเนินงานบางส่วนมาจัดแสดงและเผยแพร่เพื่อสร้างการรับรู้และส่งเสริมให้การปลูกมะเขือเทศเชอรี่เป็นที่แพร่หลายและเป็นอาชีพใหม่แก่เกษตรกรให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวว่า มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีเปิดงาน Friday มะเขือเทศเชอรี่ ผลไม้เพื่อเศรษฐกิจใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ที่มุ่งมั่นเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในอาเซียน ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและนวัตกรรม โดยมุ่งนำเอาองค์ความรู้ผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย มาถ่ายทอดไปสู่การใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลก World Ranking ของ Time Higher Education ว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของไทย อันดับที่สองของเอเชีย และอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก ด้านการพัฒนาเมืองและชุมชนที่ยั่งยืน ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ในการนี้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานียังคงมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ในการวิจัย และพัฒนาเพื่อสร้างผลงานสร้างนวัตกรรม อันจะนำไปสู่การยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ต่อไป ประชาชนร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและจตุรเทพยักษ์ เปิดรับทรัพย์ รับโชค วันเสาร์ห้า ที่อุทยานนาควัฒน์บ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ และสี่จตุรเทพยักษ์ พระพิราพ พระราหู พระพิเภก เปิดความรวยโชคดีในวันเสาร์ห้า ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลและเปิดรับทรัพย์และความโชคดีรับปีเสือ โดยมีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณจะช่วยป้องกันภัยจากสิ่งต่างๆ และยังก่อให้เกิดโชคลาภร่ำรวยเงินทองมีวาสนาเป็นนับถือ โดยมีพิธีเจริญมงคลชัยคาถา และอธิษฐานนั่งปรกปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณ มหาลาภรุ่นตื่นมารวย ตื่นมานับตัง โดยพระครูสารกิจโกศลหลวงพ่อสุดใจ ศิษย์ในหลวงปู่นาคภูริปัญโย เจ้าวาดวัดมหาวนาราม พระอารามหลวง ประธานจุดเทียนชัยพร้อมด้วยพระครูสมุหมงคล เตชะทโร วัดสะประสานสุข พระครูอุบลคณาธร หลวงพ่อชาญ พร้อมด้วยเจ้าอธิการเกรียงไกรมังคโล เจ้าวาดวัดป่าโนดู จากนั้นเป็นพิธีพราหมณ์โดยอาจารย์เติ้ลตะวัน และต่อด้วยรำถวายสี่จตุรเทพ และรำถวายบารมี โดยอาจารย์โอม เสร็จสิ้นพิธีอาจารย์เติ้ลตะวันได้มอบวัตถุมงคล ท้าวเวสสุวรรณ มหาลาภรุ่นตื่นมารวย ตื่นมานับตัง ให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย สำหรับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ หรือที่ภาษาพราหมณ์เรียกท้าวกุเวร ทางพระพุทธศาสนาเรียกท้าวไพศพ มีประวัติความเชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งอสูรหรือภูตผีปีศาจ ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และมีอานุภาพมาก เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล ประจำทิศทั้งสี่ และเป็นผู้คอยคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ เจ้าแห่งทรัพย์ทั่วปฐพี จึงถือกันว่าท่านเป็นเทพที่คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขจัดสิ่งชั่วร้าย รวมถึงเรื่องโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย
มหา ลำส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกนำทาน เป็น
พิธีเปิดงานนิทรรศการเกษตรอินทรีย์วิถียโสธร เฉลิมฉลองจังหวัดยโสธร สะออน ห้าสิบ ปีศรียโสธร วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขายโสธร อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร นางสาวสาวนิช ทับทิมจรูญ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร ผู้ดำเนินโครงการพัฒนาด้านเกษตร กิจกรรมนิทรรศการ เกษตรอินทรีย์วิถียโสธร เฉลิมฉลอง จังหวัดยโสธร สะออน ห้าสิบ ปีศรียโสธร การส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ เป็นเป้าหมายที่อยู่ในวิสัยทัศน์ของจังหวัดยโสธรมาโดยตลอด จนถึงปัจจุบัน ตามแผนพัฒนาจังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่ายโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์ เมืองแห่งวิถีอีสาน โดยมีการตั้งค่าเป้าหมายในการขยายพื้นที่ทำการเกษตรไว้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กำหนดให้มีพื้นที่ทำเกษตรอินทรีย์จำนวน สี่แสนสองหมื่น ไร่ จึงจำเป็นให้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ และเชิญชวนให้เกษตรกรหันมาเล็งเห็นถึงคุณค่า และประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพ ยกระดับคุณภาพการผลิต และเพิ่มมูลค่าของการทำเกษตรอินทรีย์ ตลอดจนการรักษาระบบนิเวศการทำเกษตรอินทรีย์ จึงมีความสำคัญในการขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรต่อไป วันนี้จึงได้มีการกำหนดจัดงานนิทรรศการเกษตรอินทรีย์วิถียโสธร เฉลิมฉลอง จังหวัดยโสธร สะออน ห้าสิบ ปีศรียโสธรขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์ และสร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการ และประชาชนทั่วไป ให้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์อย่างกว้างขวาง รณรงค์ส่งเสริมสืบสานวิถีอีสานของคนยโสธร และอนุรักษ์ประเพณีนิยม โดยมีกิจกรรมในงานดังนี้กิจกรรมนิทรรศการเกษตรอินทรีย์วิถียโสธร เฉลิมฉลอง จังหวัดยโสธร สะออน ห้าสิบ ปีศรียโสธร กิจกรรมสาธิตการแปรรูปสินค้าเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ โดยกลุ่มเกษตรกร กิจกรรมการประกวดผลผลิตทางการเกษตร กล้วยหอมทอง กิจกรรมเสวนาการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์วิถียโสธร สะออน ห้าสิบ ปีศรียโสธร กิจกรรมการแสดงดนตรีพื้นบ้านอัตลักษณ์ยโสธร ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคาน้ำมัน น้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบสาม บาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบสี่ บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสี่ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาที คุณผู้ชมคะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ส่งละครฟอร์มยักษ์สุดตระการตาแห่งปีค่ะ ละครโรแมนติกแฟนตาซีจากนิยายเรื่องเยี่ยมที่หลายคนรอคอย สิเนหาสาลีตำนานลี้ลับที่ถูกซ่อนเอาไว้บนผืนผ้าสาลี มานานกว่าร้อยปี มาร่วมเผชิญความลึกลับและไขความลับที่ถูกซ่อนไว้นำทีมโดยใบเฟิร์นพิมชนก ชอนจินดาโชติแหม่มแคทรียา ริชชี่อรเนตรก้องวิทยา ที่จะมาชวนทุกคนค่ะ ร่วมไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสพลเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย หกสิบเอ็ด ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย